ก่อนว่าครบทั้ง ยี่สิบสอง จุดหรือยัง แต่การครบนี้คือไม่ใช่เลขเดียว ไม่ใช่เลขเดียวเราปั๊มทีเดียว ยี่สิบสอง จุดเราไม่ให้นะคะ เราตัดสิทธิ์เลยนะ มีพี่ทหารคอยสแกนอยู่ด้วยนะคะ คนไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองสแตมป์มาแล้วเลขเดียวทั้ง ยี่สิบสอง จุด คนที่โกงให้ออกจากแถวไปเลย
นะคะอย่าทำผิดกติกานะคะ ขอให้ทำตามกติกาเนาะนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้รับนะคะสิ่งของและก็ของที่ระลึกแบบนี้ อย่างที่บอกค่ะวันนี้ทีมงานของเราหน่วยงานทุกหน่วยงานที่จัดงานนี้นะคะ จัดด้วยใจให้ด้วยใจจริงๆ เพราะฉะนั้นทุกท่านทำตามกติกานะคะ เพื่อความเสมอภาคและก็ให้ทุกคนได้รับของที่ระลึกเท่าเทียมกันทุกคนค่ะ อย่างที่บอกว่างานนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะ แล้วก็มีกิจกรรมที่สำคัญมากๆนะคะ เป็นกิจกรรมที่สวยงามนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันอยู่นะคะ วันนี้อย่างที่บอกสแตมป์ได้ร่วมกิจกรรมได้เหมือนกันแต่อย่าลืมค่ะ เก็บเกี่ยวบรรยากาศงานดีๆแบบนี้ไปด้วยนะคะ เยี่ยมชมโซนต่างๆบูธต่างๆไปด้วย อาหารเขามาจากภาคอื่นๆภาคใต้นะคะเขาเดินทางมาไกลนะนะคะ วัฒนธรรมสี่ภาคนะคะ เป็นสิ่งที่หาชมได้ยาก แต่วันนี้รวมอยู่ในท้องสนามหลวงหมดแล้ว ยังไงไปชมเถอะค่ะ ไปเดินไปดูให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะคะ หน่วยงาน ยี่สิบสี่ หน่วยงานกระทรวงทุกท่านนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันมาอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะ ร้อนไม่บ่นเหนื่อยไม่ว่าทหารกี่นายนะคะ ทหารทั้งหมดกี่นายทีมงานกี่ชีวิตนะคะ ที่เขามาจัดงานดีๆแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ร่วมให้กำลังใจพวกเขาด้วยค่ะ เดินไปเยี่ยมชมงานนะคะ ไปดูความสวยงามค่ะนะคะ ติชมได้ค่ะนะคะ หรือว่าจะเป็นการแสดงที่วันนี้เราเฟ้นหามาเพื่อทุกคนจริงๆค่ะนะคะ เพื่อเป็นการร่วมเทิดพระเกียรตินะคะ ให้กับพ่อหลวงของเราด้วยนะคะ ยังไงอย่าลืมเยี่ยมชมบรรยากาศงานนะคะ เราจัดกันถึงเวลาห้าทุ่ม ยี่สิบสามนาฬิกาเลยค่ะ ยาวนานมากๆนะคะ ให้คุณได้ชมกันอย่างจุใจ ท่านไหนที่อยากรู้ว่าวันนี้มีการแสดงอะไรบ้าง ด้านหน้าจะมีตารางบอกอยู่นะคะ เกี่ยวกับเวลาคุณสามารถไปดูตารางกันได้เลย หรือว่าอยากได้แผนผังนะคะ ที่บูธประชาสัมพันธ์มีให้